อะแม่
เผ็ดเหรอ ซักผ้าถาผู้สาวเลย
มีนางเอกมาน่ะ เตรียมเสื้อผ้าซัก
ธรรมดาคนรอบ่เนี่ย
ฮะ
ธรรมดานะคนรอเนาะ ข้าวปุ้น ต้องกินแบบนี้ กินแบบน่าเกลียดหน่อยนึง ดีสตาร์ไปเลย ข้าวปุ้นเนี่ย คือบ่ต้องยำเลยอะ กินเลย ซึ่งแข็งพอ ก็ยำขอนย่างเว้ย แข็ง
บ่ปานปวกเนาะ
เขาว่าเป็นปวก
เคยสิแตกกันสิขอนย่าง
เนาะ มันแข็ง เดี๋ยวเบิ่งมันคือกันเนาะ ข้าวก็แข็งแข็ง เป็นยำข้าวสารเว้ย ยำหนึ่งข้าวสารให้กิน เผ็ด เขามีผักหลายๆ ม้วนกลับ ม้วนกลับกัน กินที่คิดฮอดน้องเดือนอะ กินแซ่บ เผ็ด
จะแตกหยังก็บ่ได้เลย จะแตกได้แต่ตำบักหุ่งน่ะมัน หมูกินบ่ได้ งัวก็กินบ่ได้
กินหมาแล้วปะเนี่ย หึ กินหมา หมาเอาขาผิดกฎหมายอีก กินหมาสองขาแล้ว เผ็ด โอ้ กินไม่ได้ ไปหาเก็บผักกิน ไปเมืองบงตัวเนี่ย เนี่ย
ได้อยู่
เผ็ด แซ่บปะ
แซ่บ บ่แซ่บก็ได้กิน
เรียกเอาอย่างเงี้ย
จ้ะ
เอา
อย่างนั้นรีโมทนั่นน่ะบ่
กล่อง
โอ้
มีฮอลรีโมทกล้อง
เทคโนโลยี
ซักผ้าไว้ถ่าเดี๋ยวมื้ออื่นผู้สาวมาบ่ วะ
ฮะ
มื้ออื่นผู้สาวมาซักผ้าไว้ถ่าวะ
ซักผ้า
บ่
แสดงเป็นผัวเขามัน
แสดงเป็นที่ยากเนี่ย ซอซะเป็นพระเอกเนี่ย เป็นโจรบ้างเด้ ขโมยกินเมียคนอื่น ไม่กินผู้สาวเขา ดาว น้ำ กับน้องมนเนี่ย มาพร้อมกันเอาผู้ใด หืม สี่คนน่ะมาพร้อมกันเอาผู้ใด
บี
เอาไผ
เดี๋ยว
แม่นปะ สาบาน
บ่มีชื่อบีก็ยังเอาชื่อบีเนาะ
แม่นอยู่ ขนาดอัน เด้อ ปลูกมะฮุ่งข้างล่างเนี่ย ต้นมะละกอนะ ตั้งชื่อเดือน ฟ้า บีติ ตายหมดซุต้น <laughs> หมายความมันบ่ได้จักคน แม่นปะ
ต้นเดียวนี่
ต้นนั้นไผ ฮะ ต้นนั้นผู้ใด ชื่อผู้ใด
บี
โบ บียังบ่ตายเนาะซั่นน่ะ บ่ตายแล้ว เดือนน้ำก็ตายแล้ว
ตายไปแล้ว
ตาย
ต้นบักฮุ่งบ่ตาย แต่ตายไปจากใจ
นี่ เบิ่งนำมื้ออื่นเฒ่าสายัณห์สิได้เมียใหม่ เห็นบ่ มื้ออื่นเอาเมียใหม่เห็นบ่ ว่า
เอาหมดเนาะ
คือว่าเอาหมด
เมียเอาให้ก็เอาหมดเนาะ
โอ้ ดีแต่ว่า เอานำแด่
งามเด้
เอานำแด่ พอดีเนาะ คนละคู่ บ่ยัก มื้ออื่นนี่คนละคู่แม่นบ่ เด่นแล้วแล้วก็ตายพร้อมกันนะ จัว <coughs> ไปฟังพร้อมกัน เอาไว้แค่นี้แหละ